อายุ ห้าสิบห้า ขี้หลงขี้ลืมทำยังไงดีครับ อันดับแรกคือจดครับอย่าลดการใช้สมองลง ผมเจอคนอายุมากๆนะ โดยเฉพาะกับแม่ผมหรือพ่อผมเนี่ย สมองขี้ลืมใช้เยอะ แต่ก็ดันใช้แต่สมองครับ คิดเครียดกังวลเสพคอนเทนต์มือถือฟังไปดิ TikTok เนี่ยไถไปดิ YouTube บั้นปลายชีวิตแต่ควรจะผ่อนคลายอยู่กับลมหายใจอยู่กับธรรมชาติไม่ใช้หรอกแม่งยิ่งใช้สมองมากกว่าวัยรุ่นอีกสมองถูกควบคุมโดยตับตับแม่งทำงานเยอะตับเป็นอวัยวะที่ฟื้นฟูตัวเองได้ดีที่สุดแต่มันถูกเซาะก่อนบ่อนทำลายจากอาหารการกินจากความคิดความเครียดจากสารเคมีจากอะไรต่างๆยิ่งนับวันตับมันยิ่งอ่อนแอฉะนั้นการที่มันจ่ายพลังงานไปที่สมองดวงตาผลิตฮอร์โมนดูแลเรื่องระบบย่อยผลิตเอนไซม์อะไรต่างๆมันก็จะลดน้อยถอยน้อยถอยลงไปและโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องตับเนี่ยการควบคุมไขมันก็จะไม่ค่อยดี คนที่การผลิตคอเลสเตอรอลก็จะไม่ค่อยดี และยิ่งคนที่กินยาเบาหวานความดันไขมันต่างๆเหล่านี้อันนี้ยิ่งหนักเลย เพราะเซลล์สมองต่างๆในไอไอมันสมองที่เราเรียกกันเนี่ยนั่นอุดมไปด้วยคอเลสเตอรอลยิ่งไปกินยาลดไขมันมันคือยาที่มันไปบังคับให้ตับมันไม่สร้างไขมันไขมันในเลือดลดจริงแต่มันก็ไม่สร้างอะไรเลยพวก แอล ดี แอล มันเป็นสิ่งสำคัญที่เอามาฟื้นฟูในร่างกายในเซลล์ต่างๆการที่ แอล ดี แอล มาเยอะมันคือสิ่งที่บ่งบอกว่าร่างกายมึงมีการอักเสบว่ะมันมีอะไรที่มันต้องซ่อมเยอะมันเลยออกมาเยอะไงแต่พอเราไปกินยาพวกนี้มาปุ๊บอ้าวคือมันไปตัดที่ปลายเหตุอะแต่ต้นเหตุของความเสื่อมเราไม่ได้สนใจเลยซึ่งต้นเหตุแห่งความเสื่อมมันก็มาจากการที่เราใช้ชีวิตบ้าๆบอๆอย่างทุกวันเนี่ยการบริโภคความคิดความเครียดการใช้ชีวิตอะไรต่างๆพอมันเป็นแบบนี้มาปุ๊บอ้าวเซลล์สมองมันไม่มีอะไรที่มาคอยซ่อมแซมอะและสารอาหารล่ะดูแลดีไหมล่ะก็ไม่สนใจเลยพอเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นครับมันก็ยิ่งเสื่อมลงเสื่อมลงโดยไม่มีอะไรซ่อมไงหนึ่งในนั้นก็คือเซลล์สมองอืมและอีกทั้งยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะอ้างว่าไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่ขยับเขยื้อนเลือดมันก็ไม่ไหลเวียนไปเลี้ยงสมองไงฮอร์โมนก็ไม่พอคอเลสเตอรอลก็ไม่พอยังไม่เอาเลือดไปเลี้ยงสมองอีกมันก็จะมึนๆอ่องๆเพลียๆขี้ลืมไงฉะนั้นสิ่งแรกอะทำยังไงอันดับแรกเลยคือลดการใช้สมองก่อนเนี่ยอย่างคุณพี่เนี่ยอายุห้าสิบห้าเนี่ยก็เล่น TikTok อยู่ก็มีมือถืออยู่ในเมื่อมีเทคโนโลยีอะใช้มันเป็นประโยชน์ดิจะคิดอะไรจะจำอะไรใช้จดลงก็ได้ถ้าเกิดเรา low-tech ก็จดลงในกระดาษหรือก็จะเมมในโน้ตในเอ่ออะไรก็ได้ในมือถือลดการใช้สมองลงตั้ง alarm ก็ได้ในมือถือก็มีนาฬิกามี calendar อยู่จะทำอะไรวันไหนก็ตั้งไว้อย่าอ้างว่าไม่รู้อย่าอ้างว่าเรียนน้อยมือถือเมื่อก่อนคุณก็ไม่เคยเล่นทำไมยังมาเล่น TikTok กันได้อะใครเป็นคนสอนคุณเล่น TikTok อะก็ให้คนนั้นมันสอนที่ลูกหลานเนี่ยเห็นไหมขนาดผมเนี่ยผมยังต้องมีสมุดโน้ตหลายเล่มเลยทั้งเรื่องการเงินเรื่องลงทุนเรื่องวางแผนงานเรื่องอะไรต่างๆเรื่องไอเดียโดยเฉพาะผมยังต้องใช้เลยเพราะผมอะไรที่มันคาอยู่ในหัวอย่างเงี้ยเราลองนึกถึงเหมือนกับเราเคยไหมเวลาที่เราเราแบบเหมือนตอนเช้าเนี่ยมันจะมีงานสำคัญสักอย่างหนึ่งแล้วเรากลัวจะไม่ตื่นเราก็จะท่องไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าตื่นหกโมงพรุ่งนี้เช้าตื่นหกโมงพรุ่งนี้เช้าตื่นหกโมงเราจะนอนไม่หลับครับพอหลับสักพักหนึ่งเราก็จะสะดุ้งตื่นขึ้นมาแทนที่มึงแค่ตั้งเวลานาฬิกาปลุกไป ก็จบแล้วใช่ป่ะอันนี้เหมือนกันพอเรายิ่งพยายามจะใช้สมองจำในสิ่งที่มันไม่จำเป็นหรือว่าในสิ่งที่มันมีเทคโนโลยีมาใช้แทนก็ได้อะแต่พอเราจำในเรื่องบ้าๆบอๆมากจนเกินไปอะมันก็จะที่เขาเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำอะสมองมันก็ใช้เกินความจำเป็นแล้วพอเป็นแบบนี้มาปุ๊บในจังหวะที่มันควรจะใช้สมองในจังหวะที่จำเป็นมันจะใช้ไม่ได้ละแล้วเราก็จะเลิกผลักภาระโดยการที่ใช้อารมณ์แทนเพราะสมองส่วนตรรกะสมองส่วนความเป็นเหตุเป็นผลสมองส่วนความทรงจำมันใช้ไม่ได้ฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็อารมณ์เหวี่ยงวีนหงุดหงิดใช่ไหมสุดท้ายมันมาอยู่ที่การใช้งานของมันน่ะเรารู้ไม่รู้จักใช้ให้มันสมดุลน่ะใช่ไหมล่ะแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าตลกมากเว้ยหลายคนที่บอกว่าย้ำคิดย้ำทำกลัววิตกกังวลสมองหยุดคิดไม่ได้อีคนกลุ่มนี้มันใช้สมองกันจ๋าเลยมึงไม่เคยหยุดใช้เลยผมก็พยายามผ่อนคลายนะพี่ผ่อนคลายยังไงครับก็พยายามเปิด TikTok ดูอะไรให้มันผ่อนคลายอีห่ามึงก็ใช้สมองปะวะ ตลกไหมแล้วพยายามจะผ่อนคลายลดการใช้สมองโดยการใช้สมองอะการลดการใช้สมองของผมง่ายๆเลยมึงก็นั่งโง่ๆไปเลยหายใจลึกๆช้าๆไปเลยสมองมึงจะฟุ้งซ่านคิดอะไรหาคิดไปเลยพอรู้สึกตัวอ้าวโอเคคิดอีกแล้ววะแย่จังก็กลับมาหายใจสิพอหายใจ มันก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้หายใจไปเรื่อยๆพอมันลืมอีกอ่ะมันไปคิดฟุ้งซ่านอีกอ้าวก็แย่จังก็เนี่ยแค่วนเวียนไปสุดท้ายอ้าวกูมุ่งมั่นอ่ะกูไม่เอาอารมณ์ไปเล่นกับสมองอ่ะเราอยู่กับตรงนี้อ่ะเรามุ่งมั่นมากพอเดี๋ยวมันก็ผ่อนคลายผ่อนคลายเราก็จะอยู่กับลมหายใจได้นานขึ้นอีสมองมันก็ใช้ลดลงลดลงจากวันหนึ่งเราอ่ะเราลองเริ่มต้นจากสิบนาทีเป็นยี่สิบนาทีอ่ะทำได้หนึ่งชั่วโมงทำได้สองชั่วโมงถ้ารู้สึกว่าโอ๊ยมันเหนื่อยหนักมากมากเลยเนี่ยมันรู้สึกว่าการอยู่เฉยๆหายใจแม่งทรมานไปใช้ร่างกายครับไปเดินไปวิ่งอย่างของผมอะวิ่งพอถึงจุดนึงอ่ะคุณวิ่งไอ้ห่าแม่งแค่จะหายใจมันก็ยังไม่ทันแล้วฉะนั้นมันจะมาอยู่ลมหายใจเนี่ยแค่เอาหายใจให้แม่งทันให้อาจจะไม่เหนื่อยมากแต่คือแบบให้มันพอวิ่งได้ไปเรื่อยๆสบายๆอ่ะเนี่ยพออยู่ในระดับเนี้ยเราจะอยู่กับตรงนี้เราจะอยู่กับตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะดึงพลังงานออกมาพอมันดึงพลังงานออกมาแล้วในทางกลับกันนะพอเวลามันว่างโล่งนะครับแล้วมันจะมีจุดสมดุลลมหายใจกับขามันจะ flow ไปตามธรรมชาติของมันเราจะไม่ได้ควบคุมอะไรมันเลยมันจะ flow ไปเลยเหมือนรถเครื่องจักรพอถึงจุดนึงเนี่ยสมองมันจะมีการปิ๊งแวบครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไอเดียไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเอ่ออะไรที่เราติดค้างอยู่ในใจหรือว่าปัญหาอะไรที่เราแก้ไม่ได้บางทีมันตกตะกอนแล้วมันก็ปิ๊งขึ้นมายูเรกาเฉยเลยผมเนี่ยได้ไอเดียต่างๆในการศึกษาหรือข้อมูลอะไรต่างๆที่เอ๊ะมันเป็นคำถามเนี่ยผมถึงแบบชอบเป็นคนเอ๊ะไงบางอย่างเราก็จะมีการตั้งคำถามจากการที่เราวิ่งเนี่ยแหละแล้วเราก็จะเอ๊ะ record ไว้แล้วเราก็จะไปหาข้อมูลหลังจากนั้นมันก็เลยทำให้ผมได้มีความคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆอย่างเนี้ยบางทีผมก็ไออย่างเรื่องมิติอย่างเงี้ยอยู่ดีๆมันมาได้ยังไงอ่ะมันก็เพราะอย่างเรื่องพวกนี้แหละเราต้องให้เวลากับมันการที่ลดการใช้สมองมันคือการที่เราจะเพิ่มพลังงานเพิ่มศักยภาพการใช้สมองได้มากที่สุดยิ่งคนแก่เนี่ยอย่างเอาผมไม่ไม่นินทาใครหรอกนินทาแม่ตัวเองเนี่ยแม่ผมเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ยากมากแม่ผมเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมแต่ก็มายอมรับตัวเองและยิ่งผู้ใหญ่ที่เข้าสู่โลก TikTok เนี่ยโอ้โหแม่งดึงออกยากมากเลยอ่ะอยากจะตัดเน็ตจังเลยอ่ะเออ เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้มาปุ๊บเขาจะใช้สมองเยอะครับแล้วสมองเขาจะปั่นป่วนเขาจะ panic ขึ้นง่ายเขาจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้และทุกอย่างมันจะสับสนไปหมดความทรงจำอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับผมอย่างเงี้ยเขาจะเอาเรื่องของคนอื่นหรือชาวบ้านชาวช่องมาผสมผสานกลายเป็นเรื่องของผมเลยไอ้สิ่งที่ผมไม่เคยทำเนี่ยเขาจะจำได้แล้วเขาจะเถียงใจขาดแล้วว่าผมเคยทำเป็นต้นมันจะสับสนไปหมดแต่เราทำอะไรได้อะเพราะสุดท้ายแล้วเราเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้แม้แต่แม่ผมเองอะผมอธิบายอะไรให้ตายแค่ไหนผมช่วยคนมามากมายแต่ทุกคนที่เขาเลือกที่จะมาฟังผมและทำตัวเองให้ดีขึ้นคือเขาฟังเข้าใจแล้วเขาเลือกที่ปฏิบัติตัวเองแต่อย่างของแม่ผมเนี่ยต่อให้ผมอธิบายฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาสุดท้ายก็แค่ถามว่ากินอะไรดีถ้าเขาไม่เริ่มด้วยตัวเองเราก็แก้อะไรไม่ได้ครับสุดท้ายเราก็แก้ด้วยตัวเองแล้วก็พยายามจัดการกับสิ่งแวดล้อมเพื่อเอื้ออำนวยให้เขาได้ลดสิ่งเหล่านี้บ้างโดยการที่ชวนเขาทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้เขาได้ผ่อนจากการใช้สมองบ้าๆบอๆหรือดึงออกจากหน้าจอบ้างเนี่ยเราเปลี่ยนใครไม่ได้สุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองและสุดท้ายก็คือก่อนที่เราจะเปลี่ยนตัวเองเราก็ต้องถามว่าเราเราทำตัวเองได้ให้มันดีและมีคุณภาพในทุกๆวันหรือยัง อืม มันเลยกลับมันเป็นเลยสะท้อนให้เรากลับมาต้องคอยมามาพิจารณาตัวเองเสมอแทนที่จะไปชี้นิ้วแล้วก็ไปตัดสินคนอื่นว่าคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้อีห่ามึงยังทำตัวเลวทรามอยู่เลยไปตัดสินเขาเก่งจังเลย อืมสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เรื่องอาหารการกินต้องกินอะไรเพื่อฟื้นฟูบำรุงความจำเนี่ยผมว่าใน TikTok ในแต่ละช่องเขามีเยอะแยะครับไปกิน แอล ที อานีน ไปกินไขมันดีไปกินโอเมก้าสามไปกินโปรตีนให้มันเพียงพอดูแลเรื่องการไหลเวียนเลือดดูแลเรื่องการออกกำลังกายอะไรต่างๆอู้เขามีแนะนำกันเยอะแยะครับแต่เรื่องพื้นฐานของการใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ค่อยมีใครแนะนำหรอกมันน่าเบื่อไม่ค่อยมีใครอยากฟังให้กูต้องมาเปรียบพฤติกรรมเหรอโอ้โหไม่ได้จับมือถือหนึ่งนาทีใจจะขาดหาอะไรแดกดีไหมมันไม่มักง่ายไงแต่ถ้าเกิดใครที่ฟังแล้วเลือกที่จะจับสิ่งที่มันมัน มันเป็นประโยชน์แล้วก็คุณ connect กับมันได้นะครับแล้วลองเอาไปทำดูเราไปทบทวนตัวเองนั่นแหละสิ่งที่ผมให้เนี่ยแม่งมากกว่าการแค่บอกว่ากินอะไรเพราะมันคือยาที่แท้จริงที่เรียกว่าสติคุณคุณต้องรู้ตัวก่อนแล้วต่อให้คุณแบบความรู้น้อยแต่คุณรู้ตัวแล้วไงว่าโอ๊ยฉันใช้สมองเยอะเกินไปพอใช้สมองเยอะเกินไปเสร็จปั๊บอ้าวแล้วทีนี้เราเราอยากจะหาอะไรมาบำรุงสมองบ้างอ่ะอันดับแรกเลยคือการบำรุงอ่ะอย่างแรกคือหยุดทำลายก่อนหยุดทำลายเสร็จปั๊บหาอะไรกินเพื่อบำรุงดีล่ะเนี่ยเห็นไหมแค่ความสงสัยมันมาเดี๋ยวความรู้ก็ตามมาครับเทคโนโลยีไม่มียังเยอะแยะมีมือถือเนี่ย Google ก็มีเดี๋ยวนี้ Gemini ก็มี ChatGPT ก็มีโอ้เยอะแยะมากมายหาข้อมูลหาหาความรู้โดยที่ยังไม่ต้องไปถามใครด้วยเริ่มจากตัวเองก่อนนี่แหละครับวิธีการแก้ของคนขี้ลืม